สวัสดีครับท่านผู้ติดตามทุกท่าน วันนี้ทางคลินิกอายุรกรรมนายแพทย์ชาคริตมานำเสนอทางเลือกในการเลิกบุหรี่ในทางเลือกใหม่กันนะครับ ไปฟังกัน ในอดีตนะครับ เรามียาอดบุหรี่ที่ชื่อว่าวานินาคลีนนะครับ ซึ่งเป็นยาอดบุหรี่ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด เท่าที่เราเคยรู้จักมา เนื่องจากไปยับยั้งตัวรับโดปามีน receptor ที่ชื่อว่า อัลฟาโฟร์เบต้าทูในสมอง และก็ทำหน้าที่นอกเหนือจากทำให้ไม่อยากบุหรี่แล้ว ยังทำให้การสูบบุหรี่เข้าไปออกผลไม่เหมือนเดิม จึงเป็นยาในอุดมคติทีเดียวครับ ในการที่จะใช้ในการเลิกบุหรี่ครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยตัวยาวานินาคลีนเนี่ยไม่ได้นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะครับ ในประเทศไทยจึงได้มีการพัฒนายาที่ชื่อว่า cystinicline นะครับ หรือชื่อทางการค้าว่าไซติซีน ผลิตและจำหน่ายโดยองค์การเภสัชกรรมของประเทศไทย ที่มีสมบัติคล้ายกับวานินาคลีนมาช่วยผู้ป่วยที่ติดบุหรี่ รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าให้สามารถเลิกได้ดีขึ้นนั่นเองครับ มีการศึกษาทางคลินิกอยู่พอสมควรเลยนะครับ ว่าตัวยา cystinicline นั้นมีประสิทธิภาพ และก็มีเรื่องของผลข้างเคียงเนี่ยที่ไม่ได้แตกต่างจากตัวยาวานินาคลีนเลยนะครับ ทั้งการใช้เลิกบุหรี่ และการใช้เลิกบุหรี่ไฟฟ้านะครับ หรือแม้กระทั่งมีผลการศึกษาที่เปรียบเทียบโดยตรงกับตัวยา cystinicline และวานินาคลีนในการเลิกบุหรี่และเลิกบุหรี่ไฟฟ้าว่าสามารถใช้ได้เทียบเท่ากันนั่นเองครับ ข้อจำกัดอันหนึ่งของตัวยา cystinicline นั้น เนื่องจากว่าตัวยานั้นต้องกินเยอะนะครับ เดิมทีเนี่ยตัวยาวานินาคลีนนั้นก็จะกิน หนึ่ง เม็ดในช่วง สาม วันแรก สอง เม็ดในช่วง สี่ วันต่อมา หลังจากนั้นก็วันละ สอง เม็ดเองนะครับ ตลอดระยะเวลาในการเลิกบุหรี่ แต่สำหรับตัวยา cystinicline ที่วางขายในประเทศไทยนั้น เราจะกินยากัน สอง เม็ด เช้ากลางวันเย็นหลังอาหาร หรือวันละ หก เม็ดเลยนะครับ โดยลักษณะการใช้ยา cystinicline นั้น เราจะเริ่มยา ห้า วันก่อนทำการหยุดบุหรี่นะครับ หลังจากนั้นก็ยังกินยาต่อในขนาด สอง เม็ด เช้ากลางวันเย็น ต่อเนื่องไปจนกระทั่งหยุดได้สำเร็จ โดยที่ระยะเวลาตามฉลากยา ซึ่งก็คือระยะเวลาตามการศึกษานั้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า วันครับ ท่านสามารถใช้ยา cystinicline ร่วมกับผลิตภัณฑ์เพื่อชดเชยนิโคติน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมากฝรั่งนิโคติน แผ่นแปะนิโคติน หรือสเปรย์นิโคตินได้นะครับ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเลิกบุหรี่นะครับ ดังนั้นปัจจุบันจึงใช้ยา cystinicline เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยเลิกบุหรี่ หรือว่าเลิกบุหรี่ไฟฟ้าครับ แน่นอนนะครับ สามารถที่จะเข้ามารับการปรึกษา เข้ามารับคำแนะนำ รวมถึงเข้ามารับยาตัวยา cystinicline ได้ที่คลินิกอายุรกรรมนายแพทย์ชาคริตนะครับ ตามที่ขึ้นเบอร์โทรไว้ตรงนี้เลยนะครับ วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ